แมนยูไม่ล้มดีล ส่งทีมงานตามเช็คฟอร์มคาร์ลอส บาเลบาทุกนัด หลังยังเล็งดึงเสริมแดนกลางตลาดมกราคม แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังคงจับตาคาร์ลอส บาเลบา กองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทีมชาติแคเมรูนของไบรตันอย่างใกล้ชิด หลังซัมเมอร์ที่ผ่านมาดีลต้องล้มเพราะค่าตัวพุ่งจาก หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ไปแตะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ ล่าสุด แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิว เปิดเผยว่า ปีศาจแดงได้ส่งทีมงานตามดูฟอร์มของบาเลบาในทุกเกมของฤดูกาลนี้ เพื่อประเมินอีกครั้ง ก่อนตลาดนักเตะเดือนมกราคมจะเปิดขึ้น ปัญหาแดนกลางที่ยังไม่เข้าที่ตั้งแต่เปิดซีซั่น ทำให้ยูไนเต็ดอาจหวนกลับมาพิจารณาดีลนี้ใหม่ เพราะทีมต้องการผู้เล่นที่สร้าง อิมแพค ได้ทันที บาเลบาซึ่งย้ายจากลิวมาไบรตันเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม กำลังถูกมองว่าเป็นหนึ่งในกองกลางดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงที่สุดของพรีเมียร์ลีก และอาจกลายเป็นคำตอบในแดนกลางของโอลด์แทรฟฟอร์ด หากการเจรจาเกิดขึ้นจริง